สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับ 26 พฤษภาคม 2565 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นแนวทางในการนะครับ คำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง สูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละหน่อยเลยนะครับผม เป็นหน่อยละ2สูตรนะครับ มาดูที่หน่อยพิเศษนะครับ
อามาที่นี่ กำลังเอารถไปเก็บก่อน คิดว่าคงมีคนรอคุณอยู่แน่
รายพิเศษก็จะมีนะครับ57 75 79 97
สวัสดีค่ะคุณอา
ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น5วิ่ง7ส่วนเลขปกตินะครับ
เรื่องมั่นใช่ไหมคะคุณอา
ปกติก็จะมีนะครับ3 3 6 6 3
วันนี้ทุกอย่างชัดเจน พิมจะให้คำตอบคุณอาค่ะ
6 4 4 6
ชีวิตของผู้หญิงเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ
เด่น4วิ่ง6นะครับ
ใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากัน สิ่ง ที่สุด ก็คือความรัก
นอย VIP
ความรักจากใจที่มีให้กันจริงๆ สำหรับพิมกับอัดเนี่ย เราเติบโตมาด้วยกัน ที่ผ่านมาอัดเขาก็ดีกับพิมเสมอต้นเสมอปลายนะคะ จนมองคล้ายๆว่ามันจะเป็นความรัก
เด่น VIP ก็จะมีนะครับ
ที่พิมมีให้อัด
4 2
มันคงเหมือนเพื่อน
2 4
เหมือนพี่น้องกันมากกว่าค่ะ
7 3 3 7เด่น4วิ่ง7ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้ลงตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ